คำบอกสุดท้าย
ครับ
คันมีคันไอ้หมวยมันเมืองอยู่มีหยังอยากจะฝากอีก
อาจจะแต่งเป็นล้านคือเก่าอยู่นั่นแหล้ว อ้ายมีเงินหลายล้านแต่ตอนนี้หมวยบ่ต้องห่วงเรื่องเงินนั่นตัดปัญหาไปเลย สำคัญว่าโตฮักอ้ายบ่เท่านั้นล่ะสิมาอยู่กับอ้ายได้บ่เออ ฮักบ่คนนี้นี่เอออันยังฮักก็มาหาอ้ายได้มาหาเจานี่ได้ แต่เจานี่ต้อนรับเสมอเด้อ มัน อ้อมย่อมพร้อมให้อภัยเสมอ มันเคยผิดพลาดได้ทุกคนแหละครับ
โอเคเอา
เราต้องกลับใจครับครับอ้าย
ไอ้กับพี่กำลังใจมือเก่าล่ะ
ฮ้อนแล้วครับอ้ายตอนนี้เสือนี่
เออ สวัสดีครับพี่น้องครับ ห่างหายไปหลายมือโบไม่เห็นโผล่เข้ามาวันนี้มันโผล่เข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์มาหน่อยครับเศรษฐีของเมืองอุบลนะครับคุณมอเตอร์เวย์นะครับ ดูนะ มาแล้วครับพี่น้องบ่ได้เห็นมาเห็นบ่เห็นหน้าเกือบเดือน ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านจอนนี่แซบนะครับมีโอกาสมาอุบลราชธานีมาทานข้าวร้านจอนนี่แซบครับบรรยากาศดีตอนนี้ลูกค้าเยอะเลยครับรถจอดเต็มคุณนะ มาเลยอ่ะ โอ้ซูมใส่มันนะ เอ้ย มานี่ดิ
ครับ
แม่มารอบนี้คือเพชรพ่อยเต็มตัวเดี๋ยวไปดินี่
ไอ้ ตัวนี้เสือของอันไอ้เมียงม้ออีแดงไอ้พวกเขาไฟให้ทองคำครับเพิ่นให้มาใส่ไปลองออกคอนเสิร์ตเพิ่นนะครับ
มึงก็ใส่ยังสีบ่มาที่บ้านนี่
ก็ใส่มาเลยครับ
โอ้รอมากรอ
ครับครับรอป่ะครับไอ้
รอแห้ง
ครับ หลังจากบวชมาแล้วรอเก่าหน่อยเนาะ
รอหลายรอหลาย
ครับครับได้บุญหลายผมไปพิจารณากรรมฐาน
เอากล้องไว้ใกล้หน่อย
ทำบุญให้พอครับ
ไปอยู่ไสมาทุกมื้อนี่
ผมอยู่วัดหนองหินมาครับตอนนี้ก็ซึกมาเมื่อวานเมื่อก่อนเลยโทรหาอ้ายครับ
ไปเห็นยังก่อน
ไอ้บวชให้พ่อไอ้ บวชแล้วก็ปฏิบัติธรรมให้พ่อครับ
เป็นไอ้ทีขายได้หรือยังที
ที่นี่ น้องตอนนี้เจอปัญหาเรื่องเงินอยู่เดียวนี่
น้องคือไผ
น้องที่ว่าจะมาซื้อที่นะครับเจอวิกฤตด้วยกันครับอ้าย
สรุปแล้วมึงก็คือตัว
บ่ได้ตั๋วครับผมไปประกาศขายที่เก่าครับบ่ได้ อันผู้ไม่มาซื้อก็ได้เด้อครับเด้อ
อืม
ไอ้ที่ประกาศขายอยู่ตรงข้ามมันโรงเรียนหนองหิน
อืม
โรงเรียนน้อยหนองหินนะครับไอ้มันจะมีตัวข้างๆที่หน้าผมจะมีเลื่อนไทยครับ
อืม แล้วรถอะไรล่ะ รถไฟฟ้าล่ะได้ซื้อหรือบ่รถไฟฟ้าล้านกว่า
เอาว่า เอาครับเพราะว่าตอนนี้ถาเงินพอเอชาวันนี้เศรษฐกิจสงเคราะห์อยู่ครับเพราะว่าก็ได้หลายแสนนะครับไอ้เพราะว่าพ่อกับเขาให้
หลายๆเรื่องที่บอกกับไอ้มามีตอนนี้เฮ็ดสำเร็จแล้วจักเรื่อง
มีอยู่เรื่องเดียวครับ
เรื่องยัง
บวชให้พ่อครับ
เรื่องอื่นนี่บ่ได้เรื่องยัง
เรื่องยั่งอยู่ครับ ก็ว่าผมก็ลุยงานครับ
ไอ้ถามเนี่ยวันนั้นน่ะล่าสุดที่เรายืนคุยกันตรงนี้
ครับครับ
ได้ไปโชว์โตบอได้ไปร้องเพลงบอ
ไปครับไอไปครับไอ
เขาให้ค่าตัวหลายมาไหน
บ่หลายครับ500ครับ
500แล้วหลังจากนั้นคืนนั้นไปเกิดเหตุการณ์หยังเกิดขึ้น
ครับ ก็คือนั่นก็ผมก็ไปแล้วงานเนาะ
อืม
ผมก็ไปยามไส้กุ้งที่ผมใส่ไว้
อืม
แต่สัญญากับไอ้เจ้านี่ว่าจะเอากุ้งมาให้ก้อยเด็กๆครับ
อ่า
ครับวันนี้ก็ผมก็เลยมากับร้านปิดแล้วครับไอ้เจ้านี่ก็เมื่อแล้วครับก็เลยว่าสิไปเยี่ยมไอ้
อ่า
อาวครับอาวป่วยที่กันครับ
อืม
ก็ไปบ่ฮอดครับไปฮอดไอ้ปตทนี่ครับเขาก็จับเป่าครับ เอาก็หลายเติบอยู่ดอกเพราะว่าแนวผู้นั้นไป
โอ้ระดับเศรษฐีนี่บ่ได้ไปประกันตัวเลยบ่
กะประกันบ่ทันครับอ้าย
ฮะ ฮะ
เพิ่นมันไปติดปีใหม่ครับติดปีใหม่เด้อครับวันที่ 31กับที่ 1
เออโอ้ยปีใหม่เขาก็ให้ประกันตัว
แน่ผมวาย
เออ
ผมกินเงินหลวงไป3 มื้อ 4 มื้อ 2,000หมดที่กันนะ
อืม
เขาให้จ่ายมื้อละ500ครับอยู่หันครับ
สรุปแล้วก็คือไปอยู่ในห้องขัง
ไปอยู่ครับบัดนี้โชคดีเผอิญครับอันพอโชคดีเด้อ
ฮะ อ่า
ไอ้ผู้คุ้มอยู่หันนั่นเป็นหลานเขยผมครับ
อ่า
ก็เลยได้กินอยู่ดีแน่จักหน่อยครับผมก็ซื้อแนวกินให้
อยู่ในเรือนจำกี่วัน
อยู่2 มื้อครับสพมื้อหนึ่งครับ
เอาเป็นว่านะครับ
ครับ ครับ
มอเตอร์เวย์ <laughs> สรุปแล้วที่คุยมาไม่ได้เรื่องสักอย่าง
ได้ครับบวชได้บวชได้พ่อแล้วครับแล้วก็ต่อไปนี้ก็จะดำเนินการ
เออเออ เออ เศรษฐี
แต่เบิ่งแต่เพชรพ่อยใส่มาเป็นยังครับ
เออ ยังลวงคือกอวอตอนนี้
บอครับตอนนี้ผม
โอ้ใส่เสื้อโอ้แบบเท่เลยเนาะ
ครับตัวนี้เป็นของไหทองคำ
อืมแล้วเรื่องความรักอะเป็นยังไงตอนนี้
แต่พวกเราอกหักแล้วครับเพิ่นแต่งงานแล้วครับผู้สาวนะครับ
โอ้ฮักอีกละ
อันย้อนอ้ายแหละครับ
เออ
ไปว่าจะให้เพิ่นเฮาเฮือนเด้อเขาก็บ่ให้เขาอีหลีก็ไปแต่งกับผู้ใหม่ที่บ้านนี้ครับอ้าย
เออ เอ อ
แต่บ่เป็นหยังครับยินดีนำเขานะอ้ายเนาะ
เออ
แต่เขาไปดีไปพอคนที่ก็เจ้าฮัก
แล้วตอนนี้เล็งไว้คนใหม่คือใคร
กะ บ่ท่านใจบ่ท่านว่างอยู่ครับอ้ายโอ้ใจ
อ่า
ยังว่างอยู่ผมก็ทำใจอยู่
อืม
ครับแต่ยังแผลยังสดๆอยู่เนาะอ้ายเนาะ ต้องทำใจก่อนตัวเนาะเงื่อนไขสิรักษาเร็วปานนั้นเนาะอ้ายโอ้คักเลยสิแต่งปุ๊บปั๊บโอ้ยผมพอผมก็มาเสียพอดี
อืม
ก็เป็นจังบุญคืออ้ายน้องก็อยากสามัคคีกันพวกชาวบ้านก็
อืม
การจัดงานให้พ่อแบบสมศักดิ์ศรีครับ
อืม
ครับก็ได้เบอร์ไอ้มาซ่องมาหาเจ้านี่เจ้านี่ซอยมาซอยก็แต่นะครับ
เอาเอาณเวลานี้นี่มีโครงการจะทำอะไรอีกจะซื้อหยังอีกจะสร้างหยังอีก
ครับ ไอ้พอสร้างความสุดท้ายครับก่อนพอสิเสีย
อืมเออ
พอว่าให้ถมทีประมาณ2 ไร่ครับทั้งหน้าครับ
อ่าอ่า
เฮ็ดไอ้ค่าแค่แบบหยอดเหรียญครับไอ้
อืม
บ่ต้องมีคนพนักงานนะครับไอ้
อ่า
หยอดเหรียญแล้วก็ข้างหลังผมก็เฮ็ดมันสตูดิโอหน่อยๆจักอันหนึงครับครับ
อ่า
นี่แหละแผนของผมตัวนี้ครับไอ้
อ่า อ่ารวยเฮารวยเฮายังรวยคือเก่าแม่นบ่ตอนนี้
ก็คือเก่าครับเพราะว่าแห้งรวยเพิ่มครับพอเสีย
เฮารวยอยู่แม่นบ่ตอนนี้ เอารวยเพิ่มแม่นบ่
ที่ดินเนี่ยไม่ต้องขายก็ได้ครับเพราะว่าเงินพอก็ทกหาดถมที่ได้
เออ อ่า
อ้ายผมเป็นผู้รับเหมาก็ทำถมที่ครับอ้ายมีแมคโครมีรถดำพร้อมให้อ้ายถมให้ก่อนจ่ายที่หลังก็ได้ครับ
อ่า อ่า อืมสรุปแล้วก็คือ
ครับครับอ้าย
รถไฟฟ้าก็คือสิซื้อคือเก่า
เอาครับเอาสิไปดาวเอาผมสิบ่ไล่ซื้อเป็นเงินสดผมสิดาวเอาครับ
อ่า ก็สิมีเงินล้านแต่งเมียคือเก่า
นี่ครับนี่คือเก่าครับอ้าย
อ่า ก็คือคำพูดคำคุยก็คงเหมือนเดิม
ครับครับแต่ว่าผมลดคำเบาลงครับคือว่าอ้ายแนะนำว่าขันไปงานไปหยังเขาก็ว่าผมเลยคือว่าปากโปรตีนคือตะกี้เขาว่า
อ่า อืม
มันก็ต้องนิ่งครับนิ่งเขาเจ้าสิมาถามเฮาสนใจเฮาได้บัดนี้หลังจากที่เขาสิเบื่อเฮาเฮาเป่าให้เขารำคาญบ่ครับบัดเฮาก็นิ่งลงเฮาก็สงบลงเขาก็เป็นคนมาถามเฮาเองได้บัดนี้
อืม
เฮากลายเป็นคนมีเสน่ห์ได้บัดผู้นั้นก็ถามผู้นี้ก็ถามบัดนี้ครับอ้าย
อืม
อุ้ยขอบคุณอ้ายหลายๆเลยครับ ฝากแรงนึงเด้อผู้กำกับนนท์คูนเพิ่นว่าอยากเห็นไอ้จนแอนนาจนนี่มือปราบตัวเป็นเปลี่ยนเด้เพิ่นว่าผู้กำกับนนท์คูนครับผมไปกราบเพิ่นอยู่ครับผมเสียพอไปเลยเด้ออ้ายครับผมขอให้อ้ายเป็นพ่อผมจะคนได้บ่ว่า ได้เพิ่นว่าผมกราบเพิ่นถามเทื่อผู้กำกับนนท์คูนครับกับผู้กำกับสำโรงนะครับอ้ายครับ
อยู่ดีมีแห้งเนาะทุกมื้อนี้เนาะ
ดีอยู่ครับ มันไม่ออกไปจังหันดีนะครับตอนกินข้าวเช้าข้าวแรงพวกข้าวแรงบ่ได้กินแหม กินน้ำปะนะยามมื้อแลงครับ
บ่แม่นไปหลงมักไม่ออกบ่มึง
แต่ออกกระง่ามเยอะละมันต้องหินครับ
ฮะ
ก็พยายามอยากมักอยู่ครับมันมักบ่ทันได้ครับอ้าย
อ่า
ก็อยากมีคนใหม่มาดามใจอยู่
มึงอย่าไปหาเฮ็ดโต
ครับครับ
อย่าไปหาเฮ็ดโตประพฤติอย่าโตบ่ดีนะมึง
ครับ
บ่แม่นว่าด้วยความใคร่ความใคร่ของมึงเหรอไปหาเฮ็ดบ่ดีกับผู้ญาผู้ยิ่งห้ามเด็ดขาดนี่คือคำสอน
ครับ ครับ ครับอ้าย
นะกูเบิ่งแล้วส่งอยังมึงนี่เป็นบ้าเรื่องผู้ญาผู้ยิ่งเลยนี่
บ่ครับตอนนี้ผมเลิกแล้วครับผู้หญิงผมทำใจอยู่ตอนนี้ครับอ้าย
ก็นี่ละก็ย้อนว่ามึงเป็นบ้าไงก็จะได้ว่ามึงมาท่องทำท่อง
ครับ ผมจะเป็นให้อ้ายตอนนี้เสียชื่อเสียงด้วยครับ
เขาว่าบอกกูฟังไปแล้วมึงเอาซื้อกูไปอ่างทั่วมึงอุบลเลยเออ
ต่อไปสิบ่มีครับบัดนี้อ้าย
อ่างไปทั่ว
สิเศร้าเว้าบัดนี้ครับอ้ายบัดนี้สิเว้าให้หน่อยครับ
แต่งตัวมาบุญอ่ะมึงเกิดสร้างกาจังสีใส่ยางเลาะตลาดเนาะ
บ่ขี่รถมาเลยครับอ้ายไปแวะแค่โลตัสซื้อ
โอ้ บ่บ่ยางเนาะคือขี่รถมาเลย
ครับ
เออถูกต้องของมึงอะล่ะ
ครับผมก็ไปแวะแค่โลตัสซื้อครับ ไปตามโทรศัพท์ผมเอาให้เจ้านำเครื่องอีมี่ให้ครับ
มีหยังฝากไปถึง FC มึงบ่ FC
โอ้ครับ ผมสิมีผลงานใหม่อยู่แล้วครับไอ้สาวแหล่บันหน้าเป็นเพลงแก่ว่าแม่นเพลงแก่แล้วก็เป็นเพลงว่า
เศร้าๆมึงบ่ต้องมาฝากผลงานเพลงหรอกบ่มีไผฟังเพลงมึงหรอก
ครับ โอ้ครับ
เออผลงานหยังหาเถื่อผมจะไปหาเฮ็ดงานเลยเด้อครับ
เอาเป็นว่า
ผมจะไปทำงานสุจริต
โอ้ครับ
ว่า
ผมสิเฮ็ดค่าแค่แบบหยอดเหรียญเด้อครับอยู่บ้านหนองหินครับแล้วก็เฮ็ดสตูดิโอน้อยๆแล้วก็เฮ็ดร้านขายส่งจักหน่อยครับสิเอาของร้านเจ้านี่ไปว่างขายครับ
ยามไหนสิเปิด
ก็
ยามไหนสิเฮ็ด
เร็วๆนี่ครับบ่เกิน2-3 เดือน2 เดือนเต็มที่ครับอ้าย
มีหยังฝากถึงน้องมวยบ่
หมวยคันหมวยบ่มีงานเฮ็ดก็มาเป็นลูกจ้างอ้ายเด้ออ้ายสิจ้างโยได้นั่นเอามาเจ้านี่หลายบันไดอ้ายก็สิให้ท่อกันนะครับ เพื่อให้หลายกว่าก็ได้ครับหมวย อ้ายยังคือเก่าเด้ออ้ายร้อยโตอยู่โตเป็นผู้มีมือคุณกับอ้ายเด้ครับบ่ถ้าอ้ายบ่มีโตอ้ายบ่มีไผฮู้อ้ายเด้อ้ายบ่ลืมมันคุณโตกับอ้ายเจ้านี่เด้กับทีมงานครับ
ฝากความฮักฝากความฮักของน้องมวยบ่เอาว่ามี
ฝากยก mini heart ไปเลยเด้อหมวยจะได้กระซังอ้ายยังกะฮักตัวคือเก่าถึงตัวสิเกเรได้อ้ายสิบำบัดเองดอกอ้ายสิเอาใจอ้ายแหละบำบัดเพิ่นเออให้มันหายได้เศร้ายาเสพติดเนี่ยไปเรียนมันบ่ดีบ่ได้ก็เคยลองดอก มันบ่เป็นของดีดอก มันใหญ่มาโดยน้ำนมเด้อบ่ได้ใหญ่มาโดยยาบ้าหรือเหล้าเนาะอ้ายอ้ายว่าใหญ่มาย้อนหยังนมแม่นั่นที่กาตีนแม่นั่นมองสิเจริญรุ่งเรื่องนั่น
เอาคันเอาอีกเขาบอกสุดท้ายคันมีคันไอ้หมวยมันเมืองอยู่มีหยังอยากจะฝากอีก
อ้ายอาจจะแต่งเป็นล้านคือเก่าอยู่นั่นแล้ว อ้ายมีเงินหลายล้านแต่ตอนนี้หมวยบ่ต้องห่วงเรื่องเงินนั่นตัดปัญหาไปเลย สำคัญว่าโตฮักอ้ายบ่เท่านั้นล่ะสิมาอยู่กับอ้ายได้บ่เออ ฮักบ่คนนี้นี่เอออันยังฮักจะมาหาอ้ายได้มาหาเจ้านี่ได้แต่เจ้านี่ต้อนรับเสมอเด้อ มัน อ้อมย่อมพร้อมให้ไพ่เสมอ เพราะมันเคยผิดพลาดได้ทุกคนแหละครับ
โอเคเอา
ต้องกลับใจครับครับอ้าย
ไอ้กับพี่กำลังใจมือเก่าล่ะ
ฮ้อนแล้วครับอ้ายตอนนี้เสือนี่สิแก้ออกแล้วมันฮ้อน
ยังคือเก่าครับพี่น้อง
ครับครับครับ
สรุปแล้วก็1 เดือนไม่ได้เจอหน้ากันทุกอย่างก็คงเหมือนเดิม <laughs> ขี่คุยคือเก่า ผมพี่ยัง
ก็พอไปสบายเลยเนี่ยผมก็สบายใจครับเราสบายแล้ว
เอาโชคดี
ครับครับ ครับอ้าย
เอาเป็นกำลังใจเด้อมอเตอร์เวย์เด้อเอาสวัสดีครับพี่น้องครับผมพี่ยังครับอัปเดตมีพี่น้องถามหามันเลยเอาให้เบิ่งครับมันเพิ่งกลับมาครับสวัสดีครับ